สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ผม แมนเยอรมัน Channel นะครับ จะมา แกะ กล่องนะครับ แกะกล่อง ไมโครโฟนนะครับ ที่เราสั่งมาจาก โทมันนะครับโทมัน เพิ่งมาถึงนะครับไปรับกล่องมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องด้วยกันนะครับ เป็น ไมโครโฟนสำหรับ กล้องถ่ายรูปแล้วก็สำหรับมือถือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไปพร้อมกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับ พยายามแกะให้กล่องมันสวยๆนะครับผม เราไม่พอใจถูกใจได้ส่งคืนได้นะครับ มาแล้วนะครับ แกะกล่องมาแล้วนะครับผม นี่ครับผม Saramonic Pro B2 นะครับผม ของแรกเสร็จแล้วครับเรามาเปิดกล่องที่2กันนะครับผม เราแกะเรียบร้อยแล้ว ครับตอนนี้ แกะกล่องมาแล้วนะครับ นี่คือ กล่อง Saramonic นะครับผม Saramonic Pro B2 นะครับผม ครับผมแกะกล่องออกมานะครับผมก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมี คู่มือนะครับ Saramonic นะครับผม แล้วก็จะมีกล่องนะ ของประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มี อีกใบหนึ่งหมดแล้วนะ ตอนนี้ผมยังใช้ไมค์บลูทูธอยู่นะครับ ยังไม่ใช้ไมค์จาก Saramonic B2 นะครับผม ตอนนี้ผมแกะมาแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็จะมี ที่กันลมนะครับผม สายชาร์จนะครับ สาย USB นะครับ Type C นะครับผม Type C แล้วก็ มี ไมโครโฟน สาย2เส้นนะครับ แล้วก็แจ็ค2เส้นนะครับผม และข้างในมาดูข้างในกันนะครับผม จี๊ดเปิดมาครับ เป็นกล่อง Saramonic นะครับผม นี่ครับผม เปิดกล่อง จี๊ด นี่ครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เป็น ใบสลับ ติดกล้องแล้วก็ติดโทรศัพท์มือถือนะครับผม เป็นไมค์ Saramonic ครับ Pro B2 นะครับผม นี่ถ่ายกันแบบสดๆนะครับไม่มี ปรับไฟอะไรทั้งสิ้นนะครับผมแบบสดๆอย่างนี้เลยนะฮะ เขาบอกว่าระบบเสียงมันดีนะครับผมก็เลยอยากจะลอง ซื้อมาลองใช้ดูนะครับผม เดี๋ยว จะอัปเดตอีกทีว่าการใช้งานเป็นยังไงครับตอนนี้มาแกะกล่องให้ดูก่อนนะครับผม นี่คือ Saramonic Pro B2 นะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ